สวัสดีครับ เอฟ ซี ที่น่ารักที่อยู่ทางบ้านนะครับ ตอนนี้ก็ ขึ้นมาไร่มาสวนแต่เช้าเนาะก็ไม่ได้ถ่ายคลิปนะครับ เอฟ ซี เพิ่งจะมาถ่ายเนาะ ก็มา ช่วยช่างพงเนาะปักหลักยางใส่ปุ๋ยยางพาราเนาะ ใส่เสร็จแล้ว ปักหลักยางก็เสร็จแล้วเนาะมาถ่ายคลิปนะครับ เอฟ ซี นี่ดูมันสำปะหลังนะครับ เอฟ ซี นี่ กำลังจะออกนะครับ เอฟ ซี นี่ กำลังจะออกนะครับ ก็ นี่ปลูก ครั้งที่สองครับ เอฟ ซี ถึงจะออกถึงจะได้เนาะปลูกครั้งแรก ตายเกือบหมดนะครับ เอฟ ซี เนาะโอ้ตัวนี้ ที่มันเหลือ ครั้งก่อนเนาะ งวดที่ปลูกก่อนนะครับ เอฟ ซี มัน ตายเยอะโอ้ยาคากำลังขึ้นเนาะ ขนาดปลูกใส่ เอาต้นมันสำปะหลังมาปลูกใส่ใหม่ก็ยัง ตายอยู่นะครับพี่ซีก็ ไม่รู้จะพูดยังไงเนาะ ก็ทีนี้ ดินเย็น ก็ไม่เกิด ดินร้อนก็ไม่เกิดนะครับพี่ซีถ้าดินเย็นมาก มันจะตายต้นมันสำปะหลังก็จะตายนะครับพี่ซี ต้นที่ เราปลูกเนาะ นี่ครับบรรยากาศเนาะโอ้นู่น โอ้ ย้อนแสงจนหมดเลยนะครับพี่ซี ชมวิวชมบรรยากาศเนาะที่ไร่ที่สวน วันนี้ก็ ขึ้นมาไร่มาสวน ตั้งแต่เช้านู่นเนาะนี่ครับเลาะดู มันสำปะหลัง ยังไม่ใส่ปุ๋ยนะครับพี่ซีพ่นยาหญ้าก็พ่นเสร็จแล้วเนาะ นี่กำลังจะออกก็มีนะครับพี่ซี โน่นนะครับ ส่วนที่ปลูกครั้งก่อนเนาะ ปลูกครั้งก่อนก็โน่นนะครับออกเยอะแล้วเนาะ นี่ครับ เริ่มสวยแล้ว ดู ใส่ปุ๋ยมันสำปะหลังก็ยังไม่ใส่นะครับพี่ซี รอให้มัน ใหญ่กว่านี้ก่อนเนาะแล้วค่อยใส่นะครับพี่ซีเนาะ เพราะว่าช่วงนี้ ต้นมันยังเล็ก พ่นยาหญ้าก็พ่นไม่ได้นะครับพี่ซี ต้นมันยังเล็กอยู่เนาะ เห็นไหมครับ นี่ครับ ต้นที่เอามาปลูกแทนเนาะต้นที่มันตายนะครับพี่ซีก็เกิดขึ้นแล้ว แถวนี้เนาะ ตายบ้างไม่ตายบ้างนะครับพี่ซีที่เหลือ โอ้ยไม่รู้ ทำยังไงเนาะ ปีนี้มันแรงจริงๆครับพี่ซี ฝนเพิ่งจะมาเนาะ เพิ่งจะมาได้ ไม่กี่ครั้งเอง ตกมาได้ไม่กี่ครั้งเนาะก็ นี่ครับ สวนยาง วันนี้ก็มาใส่ปุ๋ย ขุดหลุมเอาไว้ครับ เอฟ ซี ขุดหลุม หลุมใส่ปุ๋ยเนาะอันนี้ปุ๋ย ปุ๋ยหวานปุ๋ยยูเรียเม็ดสีขาวๆครับหวาน ปุ๋ย ใส่ละใส่เยอะอยู่นะครับ เอฟ ซี ปุ๋ยที่นี่ ก็น้องไอเดียเป็นคนใส่เนาะช่างพงเป็นคนขับรถนะครับ เอฟ ซี สวนยางพารายายเนาะ อืม ก็ มันไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ เอฟ ซี สี่ร้อยกว่าต้นเนาะ อ่ะทีนี้ก็ ใส่เสร็จเรียบร้อยปุ๋ย ปลูกมันก็ เสร็จเรียบร้อยเหลือแต่ปลูกยางพารานะครับซีซี วันพรุ่งนี้ก็ไม่ได้ขึ้นสวนเนาะ ก็จะไป ถ้าไม่ได้ขึ้นสวนก็จะขึ้นไป ไปหาเห็ด หาเห็ดละโงกนะครับพี่ซีเผื่อมันออกเนาะ มันแดดฝนตกแล้วก็แดดเนาะ บางทีมันออกนะครับพี่ซีนี่ ภูเขา ภูเขาด้านหน้านี่จะเป็นภูเขาเนาะ ภู ภูถ้ำพระภูส่ง ตัวนี้จะเป็นภูทรงเนาะภูส่งนะครับพี่ซี นู่นภูผาขาดนะครับพี่ซี มันเป็นประวัติของมันก็มีนะครับพี่ซีภูผาขาดเนี่ย มันจะต่อ มันจะเชื่อมติดกันกับระหว่างภูส่งกับภูผาขาดเนาะมันจะขาดตรงกลางนะครับพี่ซี เหลือ เหลือไว้แค่ วาเดียวเลย เอฟ ซี เนาะ ตรงที่เดินได้นะครับ เอฟ ซี แค่วาเดียวแต่มันไม่เป็นผาเนาะเขาเรียกว่าเป็นผาขาดเฉยๆนะครับ เอฟ ซี ทีนี้มันเหลืออยู่แค่วา วาเดียว เดินก็เดินได้นะครับ เอฟ ซี แต่ก่อนนี่มันเป็นมีประวัติมันอยู่เนาะผมก็ลืมแล้วนะครับ เอฟ ซี อยู่ตรงโน้นนะครับนี่ตรงมันไม้ต้นไม้บังเนาะ มันมองไม่เห็นชัดเท่าไหร่นะครับ เอฟ ซี อันนี้ โน่นนะครับ เอฟ ซี นี่ภูถ้ำพระเนาะ ไปโน่นนะครับ เอฟ ซี โน่น ไปสวนทางโน้นนะครับ เอฟ ซี ไปทางบ้านมะนาวบ้านห้วยเบือกเนาะที่ผมไปหาเห็ดเมื่อวานนี้เนาะ ไปทางนี้แล้วครับ เอฟ ซี ทางมุกดาหารทางหลวงหลวงเนาะ อันนี้จะเป็นภูตากมอง นี่ครับภูตากมองเนาะ ยาว ภูตากมองนี่ โอ้ยครึ้มฟ้าครึ้มฝนมาอีกแล้วเนาะ ฝนจะตกหรือเปล่าเนาะ เอฟ ซี ตกก็ดีเนาะ เพราะว่าจะได้ปลูกยางเร็วๆเนาะ ปลูกยางพารานะครับ แดดบ้างครึ้มบ้างเนาะ ถ้าตกมาก็ดีครับพี่ซี โอ้ทางด้าน ภูเขาโล้นเนาะ มืดครึ้มเลยนะครับพี่ซี ก็โอ้กล้องผมมันสั่นเนาะ อ่านี่ครับก็ จับอยู่นะครับพี่ซี จับแน่นอยู่นะครับแต่ก็มันก็สั่นเนาะ เอ้านี่ บรรยากาศที่ไร่ที่สวน ภูเขาโล้น ได้วันสองวันแล้วเนาะเขา ขึ้นไปหาเห็ดเผาะอยู่ที่ภูเขาโล้นนะครับสีได้อยู่นะครับ แต่ผมไม่ได้ขึ้นเนาะ ก็ ไปหาที่บ้านห้วยเบือกเนาะ นี่ผมไปหาวันนั้นอยู่ที่ โคก ก็ได้เยอะอยู่ครับพี่ซี เมื่อวาน เมื่อวานนี้ไม่ได้เท่าไหร่นะครับพี่ซี วันก่อนที่ผ่านมานี่ ขาย ได้สองกิโลไปขายไปหาที่บ้านห้วยเบือกนะครับพี่ซี เป็นโคกที่บ้านห้วยเบือก มันเป็นโคกใหญ่จริงๆนะครับเป็นภูเขาแต่เป็นโคก โอ้โห สุดยอด โคก มันเป็น โคกเห็ดโดยเฉพาะตรงนั้นนะครับพี่ซี ขนาดผมอยู่ผมไป เลาะ ไปหาเห็ดแถวนั้นนะผมยังไม่รู้เลยนะครับพี่ซีเพิ่งจะมารู้ปีนี้เนาะ ว่าเป็นโคกเห็ดเพาะโคกเห็ดละโงกเนาะ นี่ ก็ เห็นไหมครับครึ้มแล้ว โน่น ภูหลวงเนาะ ตรงนี้นะครับพี่ซีภูหลวงเนี่ย ก็ในวันนี้ก็ ใส่ปุ๋ยเสร็จเรียบร้อยเนาะ ใส่ปุ๋ยยางพารา ทั้งหยอดน้ำกรดเนาะ ผมก็เป็นคนไม่ได้ถ่ายคลิปนะครับพี่ซีขุด ขุดหลุมใส่ปุ๋ยนี่ ขุดหลุมใส่ปุ๋ยมัน สมันเออใส่ใส่ปุ๋ยยางนะครับพี่ซีเนาะ ผมไม่ได้ขุดนะครับพี่ซี ผมขุดแต่ผมไม่ได้ถ่ายคลิปเนาะขอโทษนะครับพี่ซี ไม่ได้ถ่ายคลิปเนาะ ก็เอ้ามือไปตามกล้องนะครับพี่ซีขอโทษนะครับ เอานี่ครับใส่ปุ๋ยเสร็จเรียบร้อย นี่รถไถเฮือนเฮือนรถไถเนาะก็เอาไว้ตรงนี้แล้วครับพี่ซี คลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ